องค์หญิงพะยะค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาไกลมากแล้ว ถ้าหากว่าองค์หญิงเหนื่อย จะประทับพักให้หายเหนื่อยก่อนก็ได้ หรือว่าอยากจะดื่มน้ำ อยากจะทานอะไร อยากจะเสวยอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
กินอะไรเปล่า
บอกกระหม่อมฉันมาได้เลยพะยะค่ะ องค์หญิงพะยะค่ะ
ได้ไหม
อยากจะดื่มน้ำให้หายเหนื่อยก่อนหรือเปล่า ถ้าหากว่าอยากจะดื่มน้ำก็บอกกระหม่อมฉันมาได้ กระหม่อมฉันเทวันจะได้ไปหามาให้
กินอะไรเปล่า
องค์หญิงจะเสวยก๋วยเตี๋ยว หรือว่าจะไปเสวยโคจิซุกิยากิที่อยุธยาก่อนก็ได้ จะองค์หญิงพะยะค่ะ จะเสวยอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
ปล่อยนะ
บอกกระหม่อมฉันมา
บอกให้ปล่อยไงปล่อย
จะเสวยอะไร
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เจ้านายมึงตบหน้าเจ้านายกู
แต่ต้องตัวอย่างเงี้ย
เนี่ย
ตบหน้าเลยเหรอพะยะค่ะ
เกี่ยว นิสัยไม่ดีแอคเหลือเกิน
เดินทางมาตั้งไกล มาได้หลายกิโล
กินเปล่าตีน้อยอ่ะเอ้ยโคจิ
ดูกับไม่ได้ ทำไม่งอ มาทำเหมือนโชว์หน้างำฉันถามว่าอิ่มหรือหิว
นี่
ทำหน้านิ้ว ไม่บอก
เทวัน
ฉันถามเท่าไร เธอพูดไม่ออกเทวันมันชอบมันช้ำฉันถามว่าหิวหรืออิ่ม
อย่ามายุ่งได้ไหม
ก็ทำ
นี่
ไม่ยิ้มต้อนรับอยากกินเครื่องในไส้ตับ
ตับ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 
ตายแล้ว
ตับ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 
อยากกินตับเหรอ
ไม่กินไม่หิวอะไรทั้งนั้นแหละ
กินโคจิไหม
อยากกิน
อร่อย
ฟรีไหม
เครื่องในไส้ตับ
ไม่คิดใช้ตังค์แล้วมั้ง
หรือจะรักส้มตำนี่เธอเป็นยวนหรือเป็นยิวฉันถามว่าหิวหรือเปล่า
นางเอกขี้เหนียว
อย่ามาโดนตัวนะ
หิวเปล่า
หรือเธอจะอดกับข้าวตั้งแต่เช้ายันค่ำตั้งแต่ขึ้นเขาลงห้วยทำไมพูดด้วย
นี่
สักคำ
เทวันอย่ามาเล่าเหลืออีกได้ไหมพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงฮะ
ตบหน้ากระหม่อมฉันเลยเหรอพี่
บอกว่าอย่ามายุ่งไง
องค์หญิงจะเสวยอะไรหรือเปล่าทำไมไม่บอกกระหม่อมฉันมาดีๆล่ะพี่
ทำไมไม่พูดเนี่ยถามเนี่ย
กระหม่อมฉันทำผิดอะไร
พูดมาสิ
เราเห็น ว่าเป็น เสนียด
อ้าวถ้าเสนียดไล่ออกเลยหัวหน้า
เฮ้ย
ออกไปเลย
มาเป็นกร
ออกไปก่อน
เป็นกลอน
แส
เลิก
รักเขา
นจะเกลียดขี้หน้า ท่านก่อกรรม ตำช้า
เกลียดเราเรื่องอะไร
ซ้ำยังมาว่า ให้ช้ำเป็นดู
กระหม่อมฉันทำอะไรผิดเหรอพะยะค่ะ
ยังขู่เข็น
จะดื่มน้ำหรือเปล่า
เอาเรามาเป็น ชลายแสนทรนงลงอายซ้ำยังยังเย้ยเหยียบย่ำอารยัน
กระหม่อมฉันเป็นห่วงนะพะยะค่ะ
หรือเวรจากพวกแดนมนุษย์
จะดื่มน้ำหรือเปล่า
มันช่าง ไม่ยุติธรรม อย่ามายุ่งกับหญิงได้ไหม พูดให้มันรู้เรื่องสิเทวัน
จะดื่มน้ำหรือเปล่า
ส้มตำส้มตำไหม
ฉันถามเท่าไร เธอไม่เอ่ยเธอเป็นเฉลย ใจร้าย
นี่ หยุดนะ
เธอมันดำ ที่ใจ
ใจดำ
อะไรอะไร หรือก็ดำ
อ้าว ร้องอะไรนั่นน่ะ
อะไรดำ
พูดอะไรฮะ
ก็เห็นอยู่ว่าดำ
อะไรอ่ะ
ดำปิดปีเลย
อะไรเรา
ก็ผมก็ผมเขานี่ไง
อ๋อ เขาไปแย้มแผมมา แย้มผม
ยอมผม
ไม่ต้องตบหัว แล้วลูบหลัง
ไม่เข้าใจเลย
ไม่คิดหวัง
กระหม่อมฉันเป็นห่วงนะพะยะค่ะ
ว่าท่านจะดี
จะเสวยอะไรหรือเปล่า
ใช้ อิทธิพล ข้าพี่ อย่ามายังยีเหยียบย่ำ
เทวันจะขอ อยู่รวม
เทวัน
จะขอรวม
หยุดนะ
ทางเดิน
พูดอะไรก็ไม่รู้
เดียว ต่อไปก็จะเจริญจะมีเงิน ล้นหลาม น้องนั้นที่นี่ วันนี้กลับ
นี่
ต่อไป จะรัก สอนเรื่อง
เราเหลืออยู่นั่นแหละพูดไม่รู้เรื่องจริงเลยเทวัน
ตอบกระหม่อมฉันมาก่อนจะเสวยอะไรหรือเปล่าไม่ได้ค่ะ
ไป
กระหม่อมฉันเป็นห่วงนะ
อุ้ยเอาอีกแล้ว
พูดไม่รู้เรื่อง
รุนแรง
เฮ้ย
ตอบกระหม่อมฉันมาดีๆ องค์หญิง
สองรอบแล้วนะ
ตอบกระหม่อมฉันได้แล้ว
อ๋อไม่เข็ดใช่ไหม พี่ไม่ทำหนูบ้างเหรอ
วันนี้วันพระ
เอาเลยไอ้เบล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ทำไรอ่ะ
โอ้โห ตัวจังไรถ่ายคลิป
มึงถ่ายไว้เก็บไว้ดูเองไง
ไปเก็บตังค์เลย
ไอเบล
อะไร
มึงทำอะไรเนี่ย
ก็ทำอย่างศรราม
มึงจะบ้าหรือไงคนเยอะแยะ
ทำไม
อายเขานู่นไปเปิดโรงแรมของกู
ไหนโรงแรม วิ่งงามไส้มึงอะใต้ถุนโรงลิเกกันหรูแล้ว
ว่ายังไงฮะแม่คุณ
นี่ ฉวยโอกาสจริงๆเลย
พูดนิดพูดหน่อย กลัวดอกพิกุลจะร่วงจากปากหรือยังไง คนเป็นห่วง กระหม่อมฉันถามว่าจะดื่มน้ำหรือเปล่า เพราะเห็นว่าองค์หญิงนั้นเหนื่อยแต่ก็ไม่ตอบกระหม่อมฉันเลย ถามว่าจะเสวยอะไรหรือเปล่าก็ไม่ยอมบอก
มันจะไปไหนฮะ
ไปเอาตังค์
ขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับ รางวัลน้ำใจมอบให้กับพระเอกศรราม
ครับ
คนเดียว
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเขาย้อนกลับมาอีกเออ
อ๋อเดี๋ยวมาอีก
ขอบคุณคุณแม่สวัสดีนะครับ
หัวหน้าผมช่วยครับหัวหน้าครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้โห
หัวหน้านี่กินคนเดียวหมดไหมฮะ
โน่นเขา
หัวหน้าเมื่อคืนลูกผมฝันว่าได้กินขนมปังครับ
ยายเบล
เขานับ
ท่าทางจะไม่ได้กินของเขาแล้วล่ะ
เขานับของเขาไว้แล้วขอบคุณครับ
พอได้ของแล้วเก็บขึ้นรถตู้แล้วมากินกับกู แน่นอนจริงๆหัวหน้าเนี่ย
ขอบคุณ
กระหม่อมฉันเป็นห่วง
พี่นกครับผม ตรงนี้ครับน้องแชมป์เชิญตรงนี้ครับ
เป็นไปไม่ได้ที่องค์หญิงจะไม่เหนื่อย
หลาย
จะไม่หิวอะไรเลย
หลายพวงเลย
ตอบกระหม่อมฉันมาได้แล้วว่าหิวหรือเปล่า
มาลุมกินโต๊ะพี่เขาเร็วครับ
ฮะ
อะไร
หิวไหม
ไม่หิว
ปากแข็งเหลือเกิน
ขอบคุณครับ
หิวไหม
เอ๊ะบอกว่าไม่หิว
หิวไม่หิว
บอกว่าไม่หิวไง
ไม่หิวเหรอ
หิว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 จ้ะหิวท้องร้องจ๊อกจ๊อก
เสียงอะไรวะน่ะ
เอฟเฟกต์ไง
เร็ว ครับ
เร็วๆ
ครับ
ถ้าหากว่าหิว
เดินช้าไวๆสิ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวกระหม่อมฉันน่ะ จะไปหาผลไม้มาให้องค์หญิงเสวยก่อน
ไปเลย
อ๋อแล้วน้ำมันจะดื่มหรือเปล่า
ไม่ดื่ม
ดื่ม
สอนรามครับสอนรามครับ
ดื่มหรือเปล่า
สอนรามรับทรัพย์ขอบคุณครับ
บอกให้มันลุมพี่เขาจะแลกไม่เชื่อ กูต้องเรียก
นะครับ
น้องปอยด้วยใช่เปล่าครับ น้องปอยด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณแม่นกเล็กนะครับ
ขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขมากนะครับ
มีความสุขมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยกันสร้าง
ขอบคุณแม่นกเล็กนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
ไม่มีใครเห็นหนูแน่เลยอ่ะ
รูปร่างไม่เตะกระเป๋าตังค์มึง
ขอบคุณนะคะ ไม่โดนเลยเหรอ แม่
ไม่โดน
จ้า พี่แบงค์
พี่แบงค์ครับ
ขอบคุณค่ะ
รับนะครับวันนี้ก็รับรับกันไป
ทำไมอ่ะ
ก็รางวัลดีก็เล่นไปเรื่อยๆรางวัลหมดเดี๋ยวก็เลิก
เฮ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เล่นยันจบเรื่อง โหเมื่อคืน
รับครับ
เออ
รับไปก่อนคืนนี้รับไปก่อนพรุ่งนี้ว่าง
เมื่อ เออเมื่อคืนเล่นไกลไง
เล่นไก่
คนไม่ค่อยตามไปดูไม่ค่อยได้รางวัล
เออ เออ
เลอะเรื่องเลยหมดไว
หมดไว
ถ้าเกิดไม่อยากให้เลิกไวเดินเอามาให้กันอีก
เลิกสักตีสองครับพรุ่งนี้ว่าง
จะดื่ม